ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้คุณอยู่กับผม
KaBuTo
และตอนนี้เราก็อยู่กันในช่วงเจาะลึกข้อมูลดุเดือดก็จะมาทำการเจาะลึกข้อมูลกันอย่างดุเดือดนะครับคลิปนี้ก็จะเป็นการเจาะลึกข้อมูลเรื่อง Black Clover กับหัวข้อที่มีชื่อว่าอัศวินเวทมนต์ทั้ง 88 คนเขาใช้เวทมนต์อะไรกันบ้างถ้าอยากดูอนิเมะซับไทยหรือพากย์ไทยสนุกๆแบบถูกลิขสิทธิ์แล้วก็ผมแนะนำแอปนี้เลยแอป Animate จะเป็นแอปดูอนิเมะสำหรับมือถือระบบ Android ภายในแอปนี้จะรวมทั้งอนิเมะฮิตๆคลิป spoil อนิเมะสนุกๆยอดนิยมมากมายภาพพื้นหลังที่เกี่ยวกับอนิเมะก็มีอยู่เยอะแยะขนาดชุมชนที่มีให้พูดคุยเกี่ยวกับอนิเมะก็ยังมีและแอปนี้ก็ยังจะอัปเดตต่อไปอีกเรื่อยๆส่วนที่สำคัญสุดๆของสุดๆก็คืออนิเมะทั้งหมดนั้นดูฟรีต้องย้ำอีกครั้งหนึ่งเลยนะครับว่าดูฟรีแบบจัดๆอนิเมะทั้งหมดล้วนเป็นพากย์ไทยหรือซับไทยทั้งการพากย์และการแปลก็ดีมากๆแบบ so much very much และหลังจากที่ดูอนิเมะเสร็จแล้วถ้าเกิดมีข้อสงสัยอะไรหรือไม่เข้าใจอะไรก็สามารถเข้าไปดูคลิป spoil อนิเมะยอดนิยมจากยูทูบเบอร์ต่างๆจะช่วยให้ท่านผู้ชมทุกท่านเข้าใจรายละเอียดของเรื่องนี้ได้มากยิ่งขึ้นย้ำนะครับว่าดูฟรีแบบถูกลิขสิทธิ์ไม่ต้องไปค้นหาเองอีกต่อไปและในแอปก็ยังมีภาพพื้นหลังที่เป็นอนิเมะที่คมชัดให้ตั้งเป็นวอลเปเปอร์มีทั้งภาพนิ่งและภาพเคลื่อนไหวแถมในแอปนี้ยังมีชุมชนที่ทุกๆวันจะมีคลิป spoil อนิเมะที่เหล่ายูทูบเบอร์อัปเดตลงมาจะแสดงที่นี่ทุกๆคนก็เลยสามารถพูดคุยกันเกี่ยวกับอนิเมะเรื่องนั้นๆเพื่อให้เข้าใจอนิเมะได้อย่างลึกซึ้งมากยิ่งขึ้นและอาจจะได้รู้จักเพื่อนใหม่ๆที่มีงานอดิเรกเหมือนกันอีกด้วยส่วนการติดตั้งหรือการค้นหาแอปนี้ก็ง่ายๆเพียงแค่เข้าไปที่ Play Store พิมพ์คำว่า Animate หรือจะกดที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ก็ได้เช่นกันจากนั้นก็แค่กดติดตั้งแล้วก็อย่าลืมให้ 5 ดาวเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้พัฒนาแอปนี้ด้วยนะครับคือต้องบอกเลยว่าหัวข้อของในคลิปนี้เป็นหัวข้อที่มีท่านผู้ชมหลายๆท่านขอกันเข้ามานะครับแต่ที่ขอกันเข้ามาก็คือว่าให้ทำว่าคนในเรื่องนี้เนี่ยใช้เวทมนต์อะไรกันซึ่งแบบมันเยอะมากเลยตัวละครนะครับผมก็เลยคิดว่าทำเป็นโปรเจกต์ไปก่อนดีกว่าโปรเจกต์แรกของเราก็จะเป็นเหล่าอัศวินเวทมนต์ของอาณาจักรโคเวอร์ว่าพวกเขาเนี่ยใช้เวทมนต์อะไรกันบ้างซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าการหาข้อมูลของในคลิปนี้นี่เป็นอะไรที่ดุเดือดเลือดพล่านเป็นอย่างมากก็ตั้ง 88 คนนะครับคิดเอาก็แล้วกันว่ามันเยอะแยะขนาดไหนแถมบางตัวละครนี่ก็เป็นตัวประกอบนะครับมีแต่ชื่อเวทมนต์ก็ไม่มีบางตัวละครก็เป็นตัวละครที่เกษียณจากการเป็นอัศวินเวทมนต์ไปแล้วบางตัวละครก็เป็นอัศวินเวทมนต์ที่กลายเป็นคนชั่วบ้างก็มีและบางตัวละครก็เป็นตัวละครที่ตายไปแล้วจากการทำหน้าที่ของเขาแต่ก็ถือว่าเป็นตัวละครที่เป็นอัศวินเวทมนต์นั่นแหละนะผมก็เลยจับเอามารวมอยู่ในคลิปนี้ด้วยมันก็เลยจะเยอะเป็นพิเศษหน่อยๆโดยที่ผมนั้นจะไล่ไปตามหน่วยอัศวินเวทมนต์เลยนะไล่ไปแบบโบ๊ะบะโบ๊ะบะโบ๊ะบะเลยงั้นเราก็มาเริ่มกันเลยดีกว่าจักรพรรดิเวทมนต์กับเหล่าผู้ช่วยของเขาลูมิเอลซิวามิเลียนโคเวอร์ผู้ใช้เวทมนต์แสงสว่างจูเลียสโนวาโคโนโคตรมหาเทพผู้ใช้เวทมนต์กาลเวลา มาร์ค ฟองซัว ผู้ใช้เวทมนต์ความทรงจำ คอปโพตพอตผู้ใช้เวทมนต์มิติ หน่วยรุ่งอรุณสีทอง หัวหน้าหน่วยอัศวินเวทมนต์ วิลเลียม แวนเจินผู้ใช้เวทมนต์ต้นไม้โลก แลงกรีส โวตผู้ใช้เวทมนต์มิติ อเล็กซ์โดรา แซนเลอร์ ผู้ใช้เวทมนต์ทราย คลาวส์ ลูเนเทส ผู้ใช้เวทมนต์เหล็ก yuno กรินบอริออล ผู้ใช้เวทมนต์ลม มิโมซาเวอร์มิเลียน ผู้ใช้เวทมนต์พืช เดวิด สวอนโล ผู้ใช้เวทมนต์ลูกเต๋า เลทัว แบ็คคิวเลล ผู้ใช้เวทมนต์เข็มทิศ ไซเรน เทียม ผู้ใช้เวทมนต์หิน ฮาร์มอน คาซิอุส ผู้ใช้เวทมนต์แก้ว หน่วยอินทรีเงิน หัวหน้าหน่วยอัศวินเวทมนต์ โนเซล ซิลวา ผู้ใช้เวทมนต์ประหลอด ร็อบ วีเทส ผู้ใช้เวทมนต์ลม เคอร์ติส วอร์เรน ผู้ใช้เวทมนต์ภูผา เนบรา ซิลวา ผู้ใช้เวทมนต์หมอก นิวส์ เรกัส ผู้ใช้เวทมนต์น้ำแข็ง โซลิด ซิลวา ผู้ใช้เวทมนต์น้ำ อาเซีย ซิลวา ผู้ใช้เวทมนต์เหล็ก โม ผู้ใช้เวทมนต์ดิน ซิมอน ไม่มีข้อมูล เพราะเป็นตัวประกอบ ใครก็ไม่มีข้อมูลเหมือนกัน ก็เป็นตัวประกอบเช่นเดียวกัน หน่วยสิงโตแดง หัวหน้าหน่วยอัศวินเวทมนต์ ฟูเอโกเลออน เวอร์มิเลียน ผู้ใช้เวทมนต์ไฟ คุณแม่เมเลโอเลโอนาเวอร์มิเลียน ผู้ใช้เวทมนต์ไฟเช่นเดียวกัน แรนดอล ลัฟแท ผู้ใช้เวทมนต์อากาศ เบน เบนฟัง ผู้ใช้เวทมนต์ทองแดง กาเรต ผู้ใช้เวทมนต์เหล็ก ล็อกเคน ผู้ใช้เวทมนต์หิน รูเบน ชาก้า ผู้ใช้เวทมนต์หินทราย เลโอปอล เวอร์มิเลียน ผู้ใช้เวทมนต์ไฟ ฟอร์เต้ กริส ผู้ใช้เวทมนต์ไฟเช่นเดียวกัน เทเรซา ลาฟพัว ผู้ใช้เวทมนต์ไฟเหมือนกัน แต่เป็นรุ่นใหญ่ โก ผู้ใช้เวทมนต์แพ้ หน่วยกุหลาบน้ำเงิน หัวหน้าหน่วยอัศวินเวทมนต์ ชาลอต โรสลี่ ผู้ใช้เวทมนต์หนามกุหลาบ ภูริแองเจิล ผู้ใช้เวทมนต์ปีก โซล มารอน ผู้ใช้เวทมนต์ดิน เวนสลีย์ ผู้ใช้เวทมนต์น้ำแข็ง ลีเซกา ออนเดล ผู้ใช้เวทมนต์น้ำ เซเลนา ผู้ใช้เวทมนต์น้ำ เกากาเลีย ผู้ใช้เวทมนต์หิน บอจา ไม่มีข้อมูล เพราะเหมือนจะเป็นตัวประกอบ หน่วยนกยูงชมพู หัวหน้าหน่วยอัศวินเวทมนต์ โดโรธี อันสเวิร์ธ ผู้ใช้เวทมนต์ความฝัน เคิร์ช เวอร์มิเลียน ผู้ใช้เวทมนต์ซากุระ ลิก คอร์เนล ผู้ใช้เวทมนต์คริสตัล ดิมิทรี บริน ผู้ใช้เวทมนต์ไฟ เมดิโอ ผู้ใช้เวทมนต์กับดัก โลแลน ผู้ใช้เวทมนต์พืช โปรโทบี้ คอลีนาผู้ใช้เวทมนต์ดิน แรด ไม่มีข้อมูล เพราะเหมือนจะเป็นตัวประกอบ หน่วยอัศวินเวทมนต์กวางสีฟ้า หัวหน้าหน่วยอัศวินเวทมนต์ริว บอสโมเทีย ผู้ใช้เวทมนต์วาดภาพ ฟาจิล ทอเมนตา ผู้ใช้เวทมนต์หิมะ เซส ผู้ใช้เวทมนต์ทองแดงผสม ฟรานซิส ผู้ใช้เวทมนต์น้ำ มอร์เกน เฟลผู้ใช้เวทมนต์แสงสว่าง เอริก ไม่มีข้อมูล เพราะเหมือนจะเป็นตัวประกอบ แต่ถ้าเกิดเป็นเอเรนก็อยู่เรื่อง Attack on Titan วอลเตอร์ ไม่มีข้อมูลเช่นกัน เพราะเป็นพ่อบ้าน หน่วยตั๊กแตนเขียว หัวหน้าหน่วยอัศวินเวทมนต์ แจ็ค เดอะริปเปอร์ ผู้ใช้เวทมนต์เฉือนผ่า เอ็น ริงการ์ด ผู้ใช้เวทมนต์เชื้อรา วิลลี่ ผู้ใช้เวทมนต์โคลน นิกซ์ ผู้ใช้เวทมนต์ไฟ เซเก้ บรอนซาซาผู้ใช้เวทมนต์สำริดและก็ยังเป็น God of Demon อีกด้วย หน่วยวานเพชฌฆาตม่วง หัวหน้าหน่วยอัศวินเวทมนต์ ไคเซอร์ แกรนวอลกาผู้ใช้เวทมนต์กระแสน้ำวน เซิร์ก ลักเนอร์ ผู้ใช้เวทมนต์น้ำแข็ง เอเรียน ผู้ใช้เวทมนต์น้ำ ดิจิทาลิส ผู้ใช้เวทมนต์พืชมีพีส เกลเดรพอยโซ ผู้ใช้เวทมนต์แทรกซึม เรฟชี่ ซาลิก ผู้ใช้เวทมนต์โซ่ ราเดส สปิริตโต ผู้ใช้เวทมนต์วิญญาณซากศพ ซาระ อิเดลเล่ ผู้ใช้เวทมนต์ไฟ แกสตัน ไม่มีข้อมูล เพราะว่าเป็นตัวประกอบ วินสตัน ก็ไม่มีข้อมูลเหมือนกัน เพราะเป็นตัวประกอบเหมือนกัน หน่วยกระทิงดำ หัวหน้าหน่วยอัศวินเวทมนต์ ยามิ ซึเคฮิโร่ผู้ใช้เวทมนต์ความมืด นักฟาวส์ ผู้ใช้เวทมนต์เงา ชามี่ เพพิสัน ผู้ใช้เวทมนต์ปุยฝ้าย และเวทมนต์อาหาร โกช add ไลน์ถ้า add เฟซกันก็คงจะเป็นเพื่อนกันได้ ผู้ใช้เวทมนต์กระจก โซระ อิเดลเล่ ผู้ใช้เวทมนต์ขี้เถ้า ฟินลัน โรลาเคส ผู้ใช้เวทมนต์มิติ กอร์ดอน อากริปปะ ผู้ใช้เวทมนต์พีซ แอสตา ผู้ใช้เวทมนต์แอนตี้เวทมนต์ โนเอล ซิลวา ผู้ใช้เวทมนต์น้ำ วาเนซ่า เอโนทิกา ผู้ใช้เวทมนต์เส้นด้าย เกร ผู้ใช้เวทมนต์แปลงร่าง แมกนาสวิง ผู้ใช้เวทมนต์ไฟ ลักโวลเทีย ผู้ใช้เวทมนต์สายฟ้า เฮนรี่ เลโกแลนด์ผู้ใช้เวทมนต์การก่อสร้าง เซเครสวอลโลเทลหรือ nero ผู้ใช้เวทมนต์ผนึก ก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับในคลิปนี้ชอบกันหรือเปล่านะก็ต้องบอกเลยว่าอัศวินเวทมนต์แต่ละคนเนี่ยก็มีเวทมนต์ที่แตกต่างกันไปบางคนก็ใช้เวทตัวประกอบกันบ้างอะไรบ้างนะครับก็แบบมันไม่มีอ่ะก็หวังว่าจะชอบกันเนาะแล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามที่แฟนเพจ Facebook เอาไว้ด้วยเถอะครับเวลาสงสัยอะไรหรืออยากพูดคุยอะไรเนี่ยมันจะตอบได้ง่ายกว่าในคอมเมนต์เยอะเลยนอกจากนี้เผื่อช่องติดปีกบินไปจะได้สามารถหากันเจอได้ไม่ยากอีกด้วยนะฮะและถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็ช่วยแชร์คลิปนี้ให้กระจายไปทั่วทุกสารทิศด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย